สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันประจำวันที่ สิบห้า เมษายน กับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้มาดูเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านสองหลังในช่วงเช้ามืดวันนี้ที่นครไถจงนะคะ โดยไฟลุกไหม้จากชั้นสามของบ้าน ซึ่งใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงจึงดับไฟลงได้ ภายในบ้านมีผู้อยู่อาศัย หก คน โดย สาม คนที่อยู่ชั้นสองหลบหนีออกมาได้ทัน แต่อีก สาม คนที่ติดอยู่ชั้นสามเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ไฟไหม้ยังคงลุกลาม เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งดึงสายฉีดน้ำเพื่อทำการดับเพลิง ที่พักอาศัยหลังนี้ตั้งอยู่ในเขตต้าหลีนครไถจง โดยเช้ามืดของวันที่ สิบห้า เมษายน เกิดไฟไหม้บริเวณบ้านทาวน์เฮาส์สองหลังที่เชื่อมต่อกัน เปลวไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว ผู้ที่อาศัยอยู่ชั้นสอง สามคนหลบหนีออกมาได้ แต่อีกสามคนที่อาศัยอยู่ชั้นสาม ซึ่งประกอบด้วยหญิงเจ้าของบ้านหนึ่งคน และลูกสาวอีกสองคนหลบหนีออกมาไม่ทันเสียชีวิตจากการสอบถามเพื่อนบ้านคาดว่าเพลิงไหม้น่าจะเกิดขึ้นบริเวณชั้นสาม ซึ่งตำรวจและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงของไฟไหม้ครั้งนี้ คุณผู้ชมคะเว็บไซต์ทางการของ ไลน์ ได้ออกคำเตือนล่าสุด หลังพบว่ามีการสร้างเว็บปลอมเลียนแบบ ไลน์ ขึ้นมา โดยประชาชนที่ดาวน์โหลดเว็บดังกล่าวค่ะไม่เพียงถูกแฮ็กรหัสผ่านบัญชีของ ไลน์ แต่ข้อมูลสำคัญบนคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือก็อาจจะถูกแฮ็กไปด้วย ดังนั้นก่อนทำการดาวน์โหลดผู้ใช้งานจำเป็นต้องตรวจสอบเว็บไซต์ให้ถูกต้องชัดเจน
คนจำนวนมากคุ้นเคยกับการใช้งานแอปพลิเคชัน ไลน์ เนื่องจากมีฟังก์ชันที่หลากหลาย ทั้งการสนทนา การซื้อสินค้าออนไลน์ แต่ล่าสุดพบว่ามีขบวนการมิจฉาชีพ สร้างเว็บไซต์ปลอมเลียนแบบเว็บไซต์ทางการของ ไลน์ ขึ้นมา เพื่อนำไปใช้ในทางมิชอบ หากดาวน์โหลดและทำการติดตั้ง อาจทำให้ข้อมูลบัญชีรหัสผ่านของ ไลน์ รวมถึงข้อมูลสำคัญในคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือถูกแฮ็กได้
借由 LINE 去骗骗到骗到其他人，就是像呃你的亲朋好友或者是你的同事，影响到更多的受害者。
แม้เว็บไซต์ปลอมจะมีลักษณะใกล้เคียงของจริง แต่ยังคงมีช่องโหว่ที่สามารถตรวจสอบได้ โดยสามารถพิจารณาจากที่อยู่เว็บไซต์ ซึ่งเว็บไซต์ ไลน์ ของจริงจะลงท้ายด้วยคำว่า ไลน์ ดอท มี ส่วนของปลอมจะลงท้ายด้วย ไลน์ ดอท คิม นอกจากนี้ยังสามารถสังเกตว่ามีการใช้ภาษาจีนตัวย่อหรือใช้คำที่ไม่นิยมใช้ในไต้หวันหรือไม่ ทั้งนี้ทางการแนะนำให้ติดตั้งแอปพลิเคชันผ่านช่องทาง Google Play หรือ App Store เพื่อความปลอดภัย
你在使用上面可能看起来是正常，但你所有的一举一动可能会被这个监控，这是第一个部分。第二个部分，现在的这个病毒越来越厉害，它透过包装可能会去规避掉这个防毒软体的侦查。
การดาวน์โหลด ไลน์ จากเว็บไซต์ต้องตรวจสอบให้ดี เพราะหากติดตั้ง ไลน์ จากเว็บไซต์ปลอม ข้อมูลอาจถูกโจรกรรมได้ นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญยังวิเคราะห์ว่าโปรแกรมป้องกันไวรัสอาจไม่สามารถตรวจจับหรือป้องกันไวรัสที่แฝงมากับ ไลน์ ปลอมได้
คุณผู้ชมคะเมื่อเร็วๆนี้กัมพูชาได้ทลายแหล่งกบดานของแก๊งมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์จับกุมชาวไต้หวันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนนะคะ แต่เมื่อวานนี้ทางการกัมพูชาได้ปฏิบัติตามคำร้องขอของจีนดำเนินการส่งตัวผู้ต้องหาชาวจีนและชาวไต้หวันทั้งหมดเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน กลับไปยังประเทศจีน ส่งผลให้กระทรวงการต่างประเทศไต้หวันต้องออกมาประท้วง สื่อท้องถิ่นเผยแพร่ภาพผู้ต้องหาชาวไต้หวันกว่าร้อยคนที่ถูกจับกุม ซึ่งหลังทราบข่าวเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายน สำนักงานตัวแทนไต้หวันประจำนครโฮจิมินห์ก็รีบเข้าดำเนินการเจรจากับทางการกัมพูชาทันที โดยร้องขอให้รัฐบาลกัมพูชาปฏิบัติตามจารีตประเพณีระหว่างประเทศว่าด้วยเขตอำนาจตามหลักสัญชาติ โดยส่งผู้ต้องหาชาวไต้หวันกลับมายังไต้หวันเพื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีแต่เนื่องจากทางการกัมพูชาถูกแรงกดดันจากจีน จึงไม่ได้แจ้งรายชื่อและจำนวนคนที่ถูกเนรเทศอย่างชัดเจนจนกระทั่งเมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบสี่ เมษายน ผู้ต้องหาทั้ง สาม ชุดซึ่งประกอบด้วยชาวจีนและชาวไต้หวันเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ก็ถูกส่งตัวไปยังจีน พร้อมกับมีรายงานว่าทั้งหมดอาจถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐกำลังพิจารณาการยกเว้นภาษีนำเข้ารถยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ชั่วคราว เพื่อให้ผู้ผลิตรถยนต์ในประเทศมีเวลามากขึ้นสำหรับตั้งโรงงานผลิตในสหรัฐนอกจากนี้ทรัมป์ยังอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงของชาติเพื่อเปิดการตรวจสอบยาเวชภัณฑ์และเซมิคอนดักเตอร์สำหรับปูทางการจัดเก็บภาษีใหม่ในอนาคตซึ่งอาจทำให้สงครามการค้าทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น
โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวระหว่างการพบปะกับประธานาธิบดีของประเทศเอลซัลวาดอร์ว่าจะเก็บภาษีนำเข้ายาเวชภัณฑ์ในเร็วๆนี้
Ireland, and they're in lots of other places, China. And all I have to do is impose a tariff.
ทรัมป์ย้ำว่าการพึ่งพาการผลิตเซมิคอนดักเตอร์และยาเวชภัณฑ์ในต่างประเทศทำให้เกิดความเสี่ยงต่อความมั่นคงของชาติ พร้อมทั้งระบุว่ามาตรการภาษีจะช่วยกระตุ้นการฟื้นฟูอุตสาหกรรมการผลิตในสหรัฐ ทรัมป์ระบุว่าภายในสัปดาห์นี้จะประกาศอัตราภาษีของเซมิคอนดักเตอร์พร้อมกล่าวว่าจะยืดหยุ่นให้บางบริษัท ทั้งนี้จากข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์สหรัฐระบุว่าการตรวจสอบเกี่ยวกับเซมิคอนดักเตอร์จะครอบคลุมหลายด้าน ทั้งชิปขั้นสูงสำหรับ เอ ไอ ชิปทั่วไปและผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีชิ้นส่วนเหล่านี้ หากมาตรการภาษีเริ่มมีผลบังคับใช้ อาจส่งผลกระทบมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ต่อปี ต่อผู้ส่งออกชิปและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องจากหลายประเทศ นอกจากนี้ภาษีชุดใหม่อาจส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก ส่วนประเด็นด้านภาษีนำเข้ารถยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ ทรัมป์กล่าวว่ากำลังพิจารณาขอยกเว้นภาษีชั่วคราว เพื่อให้ผู้ผลิตรถยนต์มีเวลามากขึ้นในการจัดตั้งโรงงานในสหรัฐ ประเทศไทยและ Indonesia ที่ถูกสหรัฐเรียกเก็บภาษีต่างตอบแทนในอัตรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ กำลังเตรียมทีมเจรจาเยือนสหรัฐ โดยหนึ่งในแผนของไทยคือการลดดุลการค้ากับสหรัฐที่สูงถึง สี่หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ ขณะที่ Indonesia เตรียมเสนอเพิ่มการลงทุนและนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ เพื่อเลี่ยงไม่ให้สหรัฐเรียกเก็บภาษีในอัตราสูง
เมื่อวานนี้เกิดเหตุไฟไหม้บริเวณเฉียวโยเคิงบนภูเขาหยางมิงซันนะคะ โดยเพลิงไหม้ลุกลามครอบคลุมพื้นที่ประมาณ ห้าสิบ เฮกตาร์ ซึ่งต้องใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมงจึงดับไฟลงได้ สำนักบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติหยางมินซันเผยว่าจากการตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้เบื้องต้น น่าจะมาจากเซ็นเซอร์ตรวจวัดคุณภาพอากาศในห้องปฏิบัติการ
ช่วงประมาณเที่ยงวันของเมื่อวานนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่เส้นทางเดินเขาชีซิงซานเสี่ยวโหยวเคิงบริเวณภูเขาหยางหมิงซานเนื่องจากแสงแดดร้อนจัดและอุณหภูมิที่สูงประกอบกับภูมิประเทศที่เป็นพื้นที่ภูเขาทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วส่งผลให้ทางเข้าและลานจอดรถบริเวณดังกล่าวต้องปิดชั่วคราว
准备要登山的时候，我就看到开始有一点小火苗开始在靠近那个太阳能的一个灯的位置。
หน่วยดับเพลิงส่งสายน้ำดับเพลิงสามสายรวมความยาวกว่าสามกิโลเมตรเข้าที่เกิดเหตุแต่เนื่องจากแหล่งน้ำไม่เพียงพอจึงต้องใช้ปั๊มเพิ่มแรงดันในการส่งน้ำทำให้การควบคุมเพลิงเป็นไปด้วยความยากลำบากกองทัพอากาศก็ได้ส่งเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคมาใช้ขนน้ำจากแม่น้ำตั้นสวยเข้าสมทบโดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่าห้าชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้มีพื้นที่ได้รับความเสียหายประมาณห้าสิบเฮกตาร์เบื้องต้นสำนักงานบริหารอุทยานแห่งชาติหยางหมิงซานคาดการณ์ว่าสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดจากแบตเตอรี่เซ็นเซอร์ของเครื่องมือตรวจวัดคุณภาพอากาศของสถาบันวิจัยแห่งชาติ
目前初步研判呢，是呃空气品质性呃探测仪哈这个部分出呃的是一个起火点。
สำนักบริหารอุทยานแห่งชาติหยางหมิงซานระบุว่าหากเกิดความเสียหายจะดำเนินการเรียกร้องค่าชดเชยจากสถาบันวิจัยแห่งชาติตามกฎหมายด้านสถาบันวิจัยแห่งชาติกล่าวว่าหากตรวจสอบและพบว่าอุปกรณ์เครื่องมือของสถาบันเป็นต้นเหตุก็พร้อมจะรับผิดชอบ
ขอบคุณที่ติดตามชม T S Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของการแข่งขันพายเรือหญิงที่อังกฤษ แล้วอย่าลืมติดตามรับชมข่าวสารได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ